พริกเผาหมูพริกเผาไก่ ถ้ากะเพราหมูกะเพราไก่ก็จะอยู่ที่พิเศษห้าสิบบาท
ครับผม
ใส่กล่องกลับบ้านนะเอาหนึ่งกล่อง แล้วก็หมูสับกุนเชียงสามกล่อง
เอา กะเพราหมูสับ หมูสับกุนเชียง
ธรรมดา
เท่าไหร่ครับแบบนี้
อันนี้พริกเผาก็จะอยู่ที่หกสิบบาท
หกสิบบาท
พริกเผาหมูพริกเผาไก่ ถ้ากะเพราหมูกะเพราไก่ก็จะอยู่ที่ พิเศษห้าสิบบาท
ครับผม
อันนี้หกสิบบาท
หกสิบบาทล้นจานเลยโอ้โห
เอาผัดปลากระป๋อง วุ้นเส้นวุ้นเส้นผัดก็ไม่ต้องผัดโอเคครับ
ธรรมดา ไอ้นี่ของพี่เขา เป็นไข่ สี่
เท่าไหร่นะครับแบบนี้
อันนี้หกสิบอันนี้ห้าสิบ โอเคโอเค เดี๋ยวนะของของพี่เขา เป๊ปลากะเพราไก่กรอบจะกุกกุมจะหนึ่งเต่าเป็น
พิเศษเลยครับ
อันนี้สี่สิบบาทไม่มีไข่
สี่สิบบาทไม่มีไข่
เหลือห้าสิบบาทหมดเลย
สองร้อยสามสิบนะ สามอย่างไข่ดาวด้วย
หมูยอกุนเชียงครับพี่ ใช่
นี้เมนูครับ
กะเพราปลากระป๋อง
ครับผมเท่าไหร่ครับ
อ่าปลากระป๋องนี่ถ้าปลากระป๋องอย่างเดียวห้าสิบบาท
ครับผม
ถ้ากุนเชียงก็อันละยี่สิบบาท เจ็ดสิบบาท
ครับผม
แปดโต๊ะหนึ่งโต๊ะสอง
เอ้ยเบิ่มเบิ่มมาบ่
หนึ่งหนึ่ง
นี่ครับตำรวจ ตำรวจจะไล่
ทำไมเราถึงให้เยอะและมีราคาถูกจังครับ
ถ้าเราให้เยอะอย่างนี้เขาก็เลยไม่แน่เขาก็เลยมีความสุขแล้วก็มีความสุขเขาก็อยู่ได้เราก็อยู่ได้อย่างนี้
อ่า
ตอนเรามีลมหายใจเราอยากจะช่วยใครสักคนหนึ่งก็เราก็ช่วยเรา ช่วยเขาไว้ก่อน
ครับผม
ตอนเราร่างกายไม่แข็งแรงอยากช่วยใครสักคนหนึ่งเราก็ช่วยไม่ไหวได้แต่คิดว่าจะช่วยใครสักคนหนึ่งตอนนี้เราก็คิดได้ทำได้ก็ช่วยเขาไปทำทำไว้ก่อน
อืม เราก็
อีกสักพักหนึ่งเราอายุมากแล้วเราช่วยอยากจะช่วยใครสักคนหนึ่งช่วยไม่ได้แล้ว
ครับผม
ตอนนี้ร่างกายก็ยังแข็งแรงอยู่ แล้วก็
อืม
พอช่วยงานได้อยู่ก็ช่วยไว้ก่อน
ครับผมเราก็อยากจะช่วยช่วยทุกคนให้ได้กินเยอะๆราคาถูก
พอ ใช่ใช่ใช่
แล้วแบบแบบนี้เราพอมีกำไรไหมครับ
พอถ้าไม่เกเรก็พออยู่ได้อยู่
พออยู่ได้
พออยู่ได้พอกินได้วัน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 
ครับผม
ดีกว่าไม่มีงานทำ
<laughs> ครับ แล้วเราขายมานานยังครับ
อะไรนะ
ขายขายมานานยังครับขายมานานยัง
อะไรนะอันนี้เหรอ
ขาย ขายมาแล้วกี่ปีครับ
อ่าประมาณได้มายี่สิบเจ็ดปีได้ประมาณยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดได้
นี่ผมยี่สิบเจ็ดปีแล้ว
อันนี้สี่สิบบาทไม่มีไข่
สี่สิบบาท
มีไข่ห้าสิบบาท ทอตันทอตันให้พี่หน่อยหน่อย ของเก้าสิบบาท เราจะให้ร้อยหนึ่ง สามก่อนใช่ไหมป่ะ สามก่อนนะ ไข่เอาเจอแล้วเจอแล้ว
กะเพราหมูสับกุนเชียงสามกล่อง แล้วก็กะเพราหมูสับกล่องหนึ่ง แล้วก็ตัวที่เรียกว่ากะเพราหมูสับธรรมดาไข่ดาวกล่องดาวคือ
เอาเบิ่มเบิ่มรวม
ธรรมดาอ๋อเอาไข่ดาวไม่เขา
แล้วเราเปิดร้านทุกวันไหมครับ เราเราเปิดร้านทุกวันไหม
ใช่เปิดทุกวันครับพี่
ครับ
เปิดทุกวัน
เปิดกี่โมงปิดกี่โมง
นอกจากว่าไม่สบายว่าจะไปธุระอย่างเงี้ย
อ๋อครับผม
ปกติเปิดทุกวันครับ
ครับผมแล้วเราเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
อ่าเปิดประมาณสักแปดโมงอ่ะเลิกก็ประมาณสักห้าโมงครึ่งห้าโมงบางวันก็ห้าโมงบางวันก็ห้าโมงครึ่งอย่างเงี้ยนะ
ธรรมดาไข่ดาวจานหนึ่งกะเพรารวมหมูสับกะเพราหมูสับธรรมดา
ครับผม ร้านก็อยู่ตั้งตั้งอยู่หน้าสถานีโทรทัศน์ช่องเจ็ดนะครับ
ครับผม มีลูกกี่คน
ไม่มีครับยังไม่มี
ไม่ได้แล้ว
<laughs>
ว่าไงลูกพี่วันนี้กินอะไรดี
เดี๋ยวไอ้มัน
วันนี้มีแต่หมูสับ
เชียงพี่นี้อะไรล่ะ
ฮะ
อันนี้สวาย
เอาถวายเหรอ
กะเพราหมูสับแค่จานเดียวใช่ไหมป่ะ วันนี้เทลง
กะเพราหมูสับธรรมดาไข่ดาวครับผมแล้วดูสิ กะเพราหมูสับธรรมดาไข่ดาว แล้วก็กะเพรารวมหมูสับธรรมดา
แบบนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ไม่มีไข่หกสิบถ้ามีไข่เจ็ดสิบ
ครับผม
อันนี้ก็ห้าสิบไม่มีไข่
เป็น หมูสับหมูยอ
ครับ
อ๋อหมูสับหมูยอ